Traffic Channel T V Online.
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจับมือกรมปกครองและบรรเทาสาธารณภัย ลงนามบันทึกความเข้าใจยกระดับ เอ็ม โอ ยู ร่วมให้ความรู้พร้อมหนุนงบประมาณด้านการฝึกอบรม และทีมบรรเทาสาธารณภัยอุปกรณ์เครือข่ายการสื่อสาร รวมทั้งเตรียมพร้อมปฏิบัติการบูรณาการการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ควบคู่กับการพัฒนาขีดความสามารถในระดับสากล ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาชัยกรุงเทพมหานครเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายศักดิ์กองแสงเรือง รองประธานกรรมการในนามของผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยดรสุทัศน์เตชะวิบูลย์รองประธานกรรมการ ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยนายภาสกรบุญรักษ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผนึกกำลังทั้งด้านวิชาการและการปฏิบัติการ อันเป็นการบูรณาการการจัดการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพและขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิ และเตรียมความพร้อมรับมือสาธารณภัย ให้สามารถบริหารจัดการและปฏิบัติการตอบโต้ เหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมยกระดับขอบเขตหน้าที่ของมูลนิธิอาทิเช่น การร่วมกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการฝึกอบรมให้ความรู้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมสนับสนุนงบประมาณ เครื่องมือ อุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อรองรับการฝึกอบรม โดยมีนางสิริกุลโอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการเป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์ พร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหารของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ร่วมในพิธีณห้องประชุมชั้นสอง อาคารสอง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาชัยกรุงเทพมหานครในการนี้นายศักดิ์กอแสงเรืองรองประธานกรรมการเปิดเผยว่าในนามของมูลนิธิห่อเคี้ยวป่อเต็กเสียงตึงหรือมูลนิธิป่อเต็กตึงรู้สึกเป็นเกียรติและซาบซึ้งในความร่วมมืออันทรงคุณค่ายิ่งระหว่างมูลนิธิกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบห้า ปีที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินงานภายใต้ปณิธานช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต โดยได้ยึดมั่นในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงทีโดยไม่เลือกชนชั้นเชื้อชาติวรรณะและศาสนา ความร่วมมือในวันนี้จึงไม่เป็นเพียงพันธสัญญาเชิงรูปธรรมแต่คือการสานต่อเจตนารมณ์ของมูลนิธิโดยการยกระดับการบูรณาการภารกิจด้านบรรเทาสาธารณภัยไปสู่การช่วยเหลือระดับประเทศ ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อพี่น้องประชาชนและสังคมส่วนรวม ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะส่งผลต่อความรวดเร็วที่มีประสิทธิผล และความปลอดภัยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของทั้งสองฝ่าย และเป็นไปเพื่อประโยชน์ด้านสาธารณะอันสูงสุด ส่วนในด้านของนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการเปิดเผยว่า วัตถุประสงค์หลักของบันทึกความเข้าใจฉบับนี้ คือการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายจะให้ความร่วมมือกันในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มูลนิธิป่อเต็กตึง ยินดีที่จะสนับสนุนและร่วมปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยตามที่ได้รับแจ้งจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และในขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็รู้สึกยินดีที่จะสนับสนุนองค์ความรู้ด้านวิชาการการสาธารณภัย เพื่อเสริมสมรรถนะของเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง และอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง ตามบันทึกความเข้าใจนี้ ซึ่งถือเป็นการให้บริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของผู้ประสบภัย และทางราชการร่วมกัน โดยขอบเขตหน้าที่ของมูลนิธิ ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้นว่า ฉบับนี้จะเป็นการยกระดับความร่วมมือคือ มูลนิธิป่อเต็กตึง ร่วมกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ด้านการฝึกอบรม เพื่อให้ความรู้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสนับสนุนบุคลากร พร้อมเครื่องมือ อุปกรณ์ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำหรับความร่วมมือระหว่างมูลนิธิป่อเต็กตึงและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้มีการประสานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน ทั้งในด้านสังคมสงเคราะห์ มีแผนกสาธารณภัยประสานการเยียวยาผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆ หรือบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งมูลนิธิมีบุคลากร ทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร นำกำลังพร้อมอุปกรณ์ด้านการกู้ชีพกู้ภัย ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย และได้รับการประสานงานกับปภ.ในพื้นที่ และยังมีแผนกฝึกอบรม ประสานการจัดการด้านการฝึกอบรม เพื่อจัดอบรมเพิ่มและพัฒนาองค์ความรู้แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร ซึ่งได้มีการประสานงานกันเรื่อยมาจบจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ เพื่อการบูรณาการการดำเนินงานการบรรเทาสาธารณภัยอย่างเป็นทางการครั้งแรก และได้มีการผนึกกำลังพัฒนาบุคลากรของมูลนิธิเรื่อยมาอาทิเช่น หลักสูตรการกู้ภัยเบื้องต้นหรือ บี อาร์ ซี หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการสำหรับเจ้าหน้าที่เผชิญเหตุ หลักสูตรการกู้ภัยในกระแสน้ำไหลเชี่ยวเบื้องต้น และหลักสูตรการค้นหาและกู้ภัยในเขตเมืองหรือ ยู เอส เอ อาร์ เป็นต้น ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบห้า ปีที่ผ่านมา ทีมบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ไม่เพียงแต่ร่วมมือกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย บรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบเหตุ ประสบภัยต่างๆเหล่านั้น แต่ยังร่วมกับหน่วยงานในระดับประเทศในด้านต่างๆ ในการพัฒนาองค์ความรู้ให้ครอบคลุมทั้งด้านการกู้ชีพกู้ภัย และสนับสนุนงานด้านนิติเวช เพื่อให้เป็นองค์กรสาธารณกุศล บรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัย ทั้งทางตรงและทางอ้อมได้อย่างมีประสิทธิผล อย่างเป็นที่ประจักษ์ และร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับภาครัฐเอกชนและประชาชน มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต กิติคุณสันคล่อง รายงาน สมศักดิ์หิรัญรุ่ง นักข่าวภาคสนาม
Traffic Channel T V Online.